ครับ ในภาษาล้านนานั้นนะครับ หลังจากท่านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้ก็คือสระนะครับ เมื่อเอาสองอย่างนี้มาผสมกั๋นแล้วนะครับ ก็มันก็เป๋นกำขึ้นมานะครับ 7 วัน 1 เดือนท่านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ แต่ขั้นแรกแล้วนะ ท่านจะต้องหัดอ่านเหียก่อนนะครับ มันง่ายกว่าเขียนนะครับ ก๋านเขียนนะมันสะกดแล้วมันยากนะครับ มันเขียนบ่ค่อยออกนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านหื้อมันคล่องเหียก่อนนะครับ ครับ วันนี้เฮาจะมาอ่านนะครับ ภาษาล้านนาตี้เขียนขึ้นมาแบบกลอนแปดตลาดนะครับ ของสุนทรภู่นะฮะ ในภาคกลางนะครับ เฮามาเขียนเป๋นภาษากำเมืองนะครับ เฮาลองมาอ่านเลยนะครับ ตั๋วนี้มันไม้ก่อ ความจริงมันไม้ก่อนะครับ ออกเนี่ยครับ ไม้ก่อแล้วก็ตั๋วกะอยู่ตังลุ่มนะครับ เขียนเต๋มๆ นะครับ แต่โบราณเปิ้นจะใจ๊ก๋านเขียนหื้อมันบ่เปลืองพื้นตี้เนี่ย เปิ้นจะใจ๊ตั๋วไม้กักนะครับ ไม้ซัดเนี่ยมันเป๋นไม้กักตวยนะครับ ก็คือแตนตั๋วกะนะครับ เป๋นออกนะครับ ต๋อนหลังๆ มันก็มีไอ้กำ ไม้กะเนี่ยติดลงมาแถมว่าเพื่อมันออกเสียงสั้นลงนะครับ ออกนะครับ ออกนะครับ หันก่อ ออกนะครับ ออกนะครับ มันจะออกหรือออก มันก็อันเดียวกั๋นนะครับ ออกนะครับ โบราณเปิ้นมีเต้าอี้นะครับ เปิ้นบ่มีไม้กะนะครับ ต้นๆ เปิ้นนะครับ เปิ้นจะมีออกอย่างเงี้ยนะครับ ออกนะครับ ออก ออกก๋ำลังนะครับ หันก่อ ก๋ำลังนี่ตรงตั๋วเลยนะฮะ ตั๋วกะไม้ก๋ำนะครับ ตั๋วไม้ซัดนะครับ ตั๋วละไม้ซัดสะกดด้วยตั๋วงะนะครับ ก็อ่านว่าลังนะครับ ออกก๋ำลังนะครับ ก๋ายเนี่ย เน่อนะครับ ไม้เก๋อนะครับ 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 เน่อนะครับ เน่อครับนะครับ เน่อครับนะครับ โบราณเปิ้นจะเป๋นไม้เกือก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม้เกือนะครับ โบราณนะครับ โบราณเปิ้นเขียนอย่างนี้ เปิ้นเอาเป๋นไม้เกือก็มีนะครับ เน่อครับนะ ก๋ายเน่อครับนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วยะนะครับ อ่านว่ายานะครับ ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยา หลับใหลนะครับ ถ้าเป๋นตั๋วยะนะครับ ก็ออกเสียงเป๋นยอยักษ์ล้านนา ยอยักษ์เมืองนะครับ หันก่อ อันนี้มันเป๋นตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะนะครับ อ่านว่ายานะครับ ยา หลับใหลนะครับ หื้อขะนะครับ ตั๋วนี้ออกเสียงเอกนะครับ หันก่อ มันมีไม้เยาะเนี่ยนะครับ หันก่อ ถ้าบ่มีไม้เยาะเหรอ ถ้าบ่มีไม้เยาะนี่อ่านว่า ขะนะครับ ขะนะครับ อ่านของตั๋วมันเอง ออกเสียงจัตวานะครับ ขะนะครับ ต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ขะนะครับ อย่างนี้ขะนะครับ ถ้ามีไม้เยาะแล้วอ่านว่าขะนะครับ เสียงเอกนะครับ จะขะหรือขะก็แล้วแต่ท่านจะเขียนนะครับ หื้อขะใจ๋ สร้างภูมินะครับ ตั๋วสะนะครับ ใส่ตั๋วละโฮงนะครับ หื้ออ่านเป๋นตั๋ว ส ลอลิงนะครับ ส ลอลิงนะครับ สร้างนะครับ สร้างภูมินะครับ สร้างภูมิ คุ้ม ตั๋วคะนะครับ ตั๋วคะหางยาวนะครับ คะหางยาวนะ คุ้มกั๋นไว้นะครับ คุ้มกั๋นไว้นะครับ หันก่อ หื้อสังเกตนะครับ อันนี้มันเป๋นตั๋วกึ่งๆ บาลีนะครับ กึ่งๆ บาลีนะครับ ถ้าเป๋นบาลีแต๊ๆ แล้วเปิ้นบ่มีเกตอย่างนี้ เปิ้นบ่มีนะครับ เปิ้นมีเกตุ หรือเกตะ หรือเกอะหยังปู๊นนะครับ อันนี้มันเป๋นบาลีผสมจาวบ้านไปละนะครับ มันเป๋น เนี่ยเปิ้นก็มีไม้กังไหลเหมือนบาลีนะครับ แต่มันมีตั๋วสะกดได้ไหมฮะ บาลีเปิ้นบ่มีนะ มีตั๋วสะกดนะครับ มาเป๋นเกตะ เกตุ เกอะหยังปู๊นนะ เอาไปเรื่อยๆ นะครับ มา สังเกตุ สังเกตะ สังเกอะหยังมั่วว่าไปเลยนะ อันนี้เป๋นสังเกตเนี่ยมันเป๋นภาษาจาวบ้านนะครับ บาลีจาวบ้านนะครับ หื้อสังเกต หื้อดี มีจามไอนะครับ มา สมุนไพรนะครับ มา สะนะครับ มา ตั๋วสะ มันขึ้นด้วยสะ มันก็ต้องสะนะครับ มาเป๋นเสียงจัตวานะครับ สมุนไพรนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วปะละโฮงเนี่ย หื้ออ่านเป๋นตั๋วถัดไปนะครับ ก็คือ ปะ พะ ปะ พะนะครับ ปะ พะ มะนะครับ ปะ พะนะครับ ปะนะครับ อันนี้มันปะนะครับ ปะ พะ ปะนะครับ อันนี้มันปะนะครับ ปะ พะนะครับ ตั๋วต่อไปก็คือพะนะครับ ตั๋วปะใส่ละโฮงหื้ออ่านเป๋นตั๋วพะนะครับ สมุนไพรนะครับ สมุนไพร ตั๋วนี้ตั๋วฟะนะครับ ฟะหางยาวนะครับ มันนี่ มันบ่ใจ้ มันบ่เกี่ยวกับตั๋วปะนี่นะครับ มันเปิ้นใส่มานี่เป๋นตั๋วฟะนะครับ ฟ้านะครับ อันนี้ตั๋วทะนะครับ ก็อ่านว่าทะนะครับ ถ้าเฮาเขียนเป๋นเอาตั๋วตะมาเขียนแล้วครับ ตั๋วตะมาเขียนมันก็เป๋นตะนะครับ ตะลายนะครับ ตะลายโจ๋รนะครับ อันนี้มันจะออกเป๋นเสียงกำไทยนะครับ มันก็ เฮาก็เอาตั๋วทะตั๋วนี้มาเขียนนะครับ ออกเสียงว่าทะนะครับ ทะลายนะครับ โจ๋รนะครับ ในโบราณแล้วนะครับ ก๋านสะกดด้วยแม่ก๋นเนี่ย เปิ้นจะใจ๊หางนะนะครับ สะกดนะครับ กำไทยเปิ้นใจ๊รอเรือสะกดนะ ก็เฮาจะบ่ต้องไปเฮียนแบบเปิ้นนะครับ ก็หรือจะอนุโลมใจ๊ตั๋วละสะกดก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ใผจะเขียนนะครับ แต่โบราณเปิ้นใจ๊ตั๋วนะเนี่ยนะครับ โจ๋รนะครับ หันก่อ ฟ้าทะลายโจ๋รนะครับ โจ๋ร เกียม อันนี้ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะนะครับ บ่ใจ้ตั๋วคะนะครับ ตั๋วกะนะครับ อ่านว่าเกียมนะครับ เสียงสามัญนะก็เกียมขนมา ตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ อ่านว่าจ้วยนะครับ เสียงโทปกตินะครับ จ้วย ตั๋วเอง ไปก่อนนะครับ ไปนะครับ ตั๋วปะนะครับ ตั๋วปะเป๋นเสียงสามัญนะครับ อ่านว่าไปนะครับ บ่ใจ้ไพนะครับ ไปก่อน ตั๋วนี้แล้วก็ฮ้อนนะครับ มันเป๋นกำ ฮ้อนนี่หมายว่า มันเป๋นกำเมืองนะครับ ฮ้อน เปิ้นบอกว่าภาษาล้านนาเนี่ย อันถ้าเป๋นเสียงกำเมืองแล้ว เปิ้นหื้อใจ๊เขียนตั๋วละแตนนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะครับ หมายไหม ก็ใจ๊เอาตั๋วละเขียนแตนนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อน อ่านฮ้อน บ่ใจ้ร่อนนะครับ ไอ้ร่อนนั่นมันกำไทยนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนหาหมอนะครับ ฮ้อนหาหมอนะครับ บ่าถ้ารอ หันก่อ ตั๋วนี้อ่านเป๋นเสียงรอเรือแล้ว หันก่อ รอนะ รอเป๋นกำไทยนะครับ บ่ใจ้กำเมืองนะครับ รอ มันเป๋นกำไทยนะครับ บ่าถ้ารอ หันก่อ ถ้าตั๋วละนี่ถ้าเขียน ท่านต้องฮู้นะฮะ ถ้าเป๋นตั๋ว เป๋นกำไทยหรือบาลี ท่านจะต้องออกเสียงรอนะครับ ถ้าเป๋นกำล้านนาตี้มาเขียน เอาตั๋วละเขียนนี่ออกเสียงฮอนะครับ หันก่อ ท่านต้องจ๋ำไว้หื้อดีนะครับ ฮ้อนหาหมอ บ่าถ้ารอ บ่ใจ้ถ้าฮอนะครับ <laughs> ฮอมันฮอบินปุ๊บปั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 ๊บบนอากาศปู้นนะ บ่าถ้ารอ เจื้อนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ มาเสียงตรีนะครับ เจื้อลงปอด วอดเน่อน้านะครับ วอดเน่อน้านะครับ หัวละแอนนะครับ หันก่อ ละแอนน่ะ ท่านจะเขียนเป๋นอย่างอี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเขียนนะ เอาไม้ซัดออกเหีย ไม้เยาะนะครับ โทษที ไม้เยาะออกเหีย มันก็อ่านเป๋นละนะครับ ละแอนนะครับ หัวละแอนนะครับ ถ้าท่านจะหื้อมันออกเสียงเอกนะครับ ละเนี่ย ท่านก็จะต้องเอาใส่ไม้เยาะไปนะครับ หัวละแอนนะ หันก่อ อย่างอี้อ่านว่า หัวละแอนนะครับ ถ้าอย่างอี้แล้ว ถ้าบ่มีไม้เยาะเนี่ย หัวละแอน <laughs> ออกเสียงจัตวาต๋ามสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ หันก่อ ถ้าเป๋นสำเนียงลื้อเปิ้นก็จะไปแบบนึ่งนะครับ ก็เฮาเอาสำเนียงไตยวนเจียงใหม่เป๋นหลักนะครับ ป่าเหี้ยวหมองนะครับ อันนี้มัน ป่าเหี้ยวนี่มันเป๋นกำเมืองนะครับ กำเหนือนะครับ ป่าเหี้ยวนะก็ใจ๊ตั๋วละเขียนแตนนะครับ เปิ้นส่วนใหญ่แล้วโบราณเปิ้นจะเอาแบบอั้นนะครับ เปิ้นเขียนเอาตั๋วละนี่เขียนแตนตั๋วเสียงฮอตี้เป๋นเสียงภาษาล้านนานะครับ ภาษาเหนือเนี่ยเปิ้นจะใจ๊ตั๋วละเขียนแตนนะครับ ป่าเหี้ยวหมองนะฮะ ป่าเหี้ยวหมอง ลองวัดวานะครับ ลองวัดวา มันเป๋นยานะครับ นี่นะ ยา ตั๋ว อย นะครับ ตั๋วยะเนี่ยต้องออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ มันเป๋นยา ตั๋วตะนะครับ ไม้เยาะอ่านว่าตี้นะครับ เสียงโทปกตินะครับ ตี้นะครับ เปิ้นนะครับ เสียงโทปกตินะครับ ตั๋วปะนะครับ หันก่อ ตี้เปิ้นนะครับ ตี้เปิ้นใจ๊นะครับ ตั๋วจะนะครับ ไม้ขอจ๊างไปออกเสียงตรีนะครับ ใจ๊นะครับ ตี้เปิ้นใจ๊ ในบัวลานนะฮะ บัวนะครับ บัวลานนะ ปกติแล้วถ้าเป๋นภาษาเก๊าเหง้าของบาลีเปิ้น โปลนา โปลนะนะครับ เปิ้นจะเป๋นเก๊าเหง้าของเปิ้นมาอย่างอั้นนะครับ แต่มาเป๋นภาษาจาวบ้านแล้วเปิ้นมักจะเขียนเป๋นบัวนะครับ บัวลานนะครับ บัวลาน หรือต้านจะเขียนโบราณก็บ่ผิดหยังครับ เพราะว่า ฮากเหง้า ภาษา กำว่าโบราณเนี่ย โบราณเนี่ย มันมาจากว่าโปรนานะครับ โปรนาก็คือโบราณนะ โบราณนั่นนะครับ โบราณอันเดียวกั๋นนะครับ ท่านถ้าจะเขียนแบบไหนก็บ่ผิดนะครับ บ่ผิดนะครับ แต่มันเป๋นกำนิยมเฉยๆ ในยุคนึ่งนะครับ เปิ้นนิยมใจ๊เป๋นบัวนะครับ บัวนะครับ บัวลานนะครับ บัวนะ อันนี้เป๋น ก็ฮัก อนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ เปิ้นจะเขียนมาเป๋นยุคนะครับ ทีนี้เฮาลองมาอ่านรวดๆ ดูนะครับ มันจะอย่างใดนะครับ เฮามาอ่านรวดๆ เลยนะครับ ออกก๋ำลังก๋ายเน่อครับ อย่าหลับใหล หื้อขะใจ๋ สร้างภูมิคุ้มกั๋นไว้ หื้อสังเกตหื้อดี มีจ๋ามไอ สมุนไพร ฟ้าทะลายโจ๋ร เกียมขนมา จ้วยตั๋วเองไปก่อน ฮ่อนหาหมอ บ่ถ้ารอเจื้อลงปอด วอดเน่อนา หัวละแอน ป่าเหี่ยวหมอง ลองวัดวา มันเป๋นยาตี้เปิ้นใจ๊ในบัวลานนะครับ ท่านก็ลองเอาไปหัดอ่านดูนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ